The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law of karma.
ตัวลูกนั้น สังคมเขายกย่องให้เป็นแม่พิมพ์ของชาติ เป็นครูผู้ใฝ่ธรรม ทุกช่วงปิดเทอมจะไปบวชเนกขัมมะ หรือชีพราหมณ์ นุ่งขาวห่มขาว มุ่งสู่เส้นทางสีขาวทั่วไทย วัดต่างๆที่เขาว่าดี ไปมาหมดเลย ครั้งหนึ่งลูกธุดงค์ไปลำปางกับพระอาจารย์ ถ้ามีจิตศรัทธาจะทำกรด ถวายพระทั้งวัด พระอาจารย์ท่านมีจิตศรัทธานะจ๊ะ โดยใช้ไม้ที่ดีสุด คือก้านลาน รู้จักต้นลานใช่ไหมจ๊ะ ซึ่งมีอยู่ที่โคราช ท่านจึงใช้ลูกให้เดินทางจากลำปางไปซื้อที่นั่น ไปซื้อที่โคราช ลูกก็ตกใจมากถามว่า ท่านจะเลยให้ลูกไปได้อย่างไร ลูกเป็นผู้หญิงนะ ท่านถามว่าแล้วจะไปไหมล่ะ ลูกก็ตอบว่าถ้าท่านกล้าใช้ลูกก็กล้าไป และลูกก็มุ่งหน้าลุยเดี่ยวไปตามทุ่งนา ถามทางชาวบ้านไปเรื่อยๆ โอ้ลำบากมากๆ แถมระหว่างทางนี่ ยังท้องเสียอีก ทรมานสุดๆ <laughs> โอ้โห หวาดเสียวเนอะ ต้องขอเข้าห้องน้ำตามโรงเรียนข้างทาง ลูกไม่เคยลืมเลือนภาพนี้เลย นอกจากเรื่องลำบากไม่เคยลืมแล้ว เรื่องลึกลับ ไม่ลืมเลือน ก็เกิดขึ้นในช่วงบวชชีพราหมณ์นี้เช่นกัน ลูกมักจะเจอกับมนุษย์ในอดีต ที่ปัจจุบันเรามักจะเรียกว่าอดีตมนุษย์ เอาละสิ <laughs> ครั้งหนึ่ง ลูกหาประสบการณ์ เพื่อศึกษาเรื่องราวของอดีตมนุษย์ ว่ามีความเป็นอยู่เป็นอย่างไร ด้วยการไปนอนในป่า ช้ามากไหม <laughs> นอนในป่าช้า พร้อมกับกลุ่มลูกศิษย์ ขณะนอนอยู่ รู้สึกว่า มีคนร่างใหญ่ ชะโงกหน้าเข้ามามองในมุ้ง แต่ก็แปลกลูกกลับไม่กลัวเลย รุ่งขึ้นเล่าให้ลูกก็เล่าให้พระอาจารย์ฟัง ท่านก็บอกว่า อ๋อเขาเป็นลุงที่ตายไปแล้วของศิษย์คนหนึ่ง ที่ลูกสอนอยู่ ลุงของศิษย์ อีกครั้งหนึ่งลูกไปเยือนวัดหินหมากเป้งหนองคาย เช้าตรู่วันใหม่ สายตาลูกมองชมวิวไปตามลำน้ำโขง พลันก็ถูกสะกดไว้ที่โขดหินใหญ่กลางแม่น้ำ ภาพแม่ชีพุทธ ในชุดขาว <laughs> นั่งสมาธิ สงบสำรวมอยู่บนโขดหินนั้น กลางลำน้ำโขง เห็นอยู่นาน2 วันติดกัน แม้ไม่ใช่ภาพปริศนา แต่ใจโลกบังเกิดปริศนาว่า ท่าน เป็นใคร เช้าวันที่3ลูกจึงไปสำรวจดู เห็นแต่ผืนน้ำเวิงว้าง ไม่เห็นร่องรอยของแผ่นดินให้ใช้เหยียบย่ำจ้ำเดินไปยังโขดหินนั้นได้เลย ก็ได้สอบถามหัวหน้าแม่ชีพุทธ <laughs> จึงทราบว่าแม่ชีพุทธท่านนี้ตายไปนานแล้ว แต่จิตผูกพันยังอยู่ที่นี่ เรื่องลึกลับเรื่องต่อมา เกิดขึ้นตอนไปอบรมที่วิทยาลัยครูสวนสุนันทา ลูก ไปนอนกับเพื่อนครู ที่ดูแลหอพัก ซึ่งเป็นตึกเก่าสมัยรัชกาลที่5ใกล้ๆตึกนี้มีศาลของพระนางสุนันทาเทวีตั้งอยู่ ตอนนั้นยังไม่หลับ พลันเห็นภาพดังในนิยายเวทมนต์ เตียงของครูที่นอนด้วยนั้น ลอยได้ ลูก เปิดมุ้งครอบออกมาถามว่า พี่ เตียงพี่ลอยหรือเปล่านะ ยังสงสัย ขณะเดียวกันเพื่อนก็เปิดมุ้งออกมาถามลูกเหมือนกันว่า แล้วเตียงเธอล่ะ ลอยหรือเปล่า ต่างก็ถามกันซึ่งกันและกัน ปรากฏว่า เตียงเราลอยทั้งคู่เลย ลูกมาทราบภายหลังว่า มักจะมีคนเห็นผู้หญิงแต่งตัวชุดไทยเนี่ย เดินเล่นแถวนี้เสมอ ลูกปฏิบัติธรรมทั่วไทยมาหลายปี จนมาอ่านพบในหนังสือโลกทิพย์ ถึงเรื่องราวของแม่ชีถนอมอาสวัย ศิษย์หลวงปู่วัดปากน้ำ ท่านหนึ่ง จึงดั้นด้นไปพบท่านที่วัดแห่งหนึ่งในอ่างทอง ท่านอายุมากแล้วถึง80 ปี ทุกเช้าท่านจะนำบูชาข้าวพระ แล้วก็สอนว่า ศักดิ์สิทธิ์นะบูชาข้าวพระนะ แม่ทองสุขกับแม่จันเขาเป็นผู้ ทำกันเป็นประจำ คุณยายอาจารย์ของเราทั้งสองท่าน จนวันจะกลับบ้านลูกก็นึกถึงประวัติพระเดชคุณหลวงปู่วัดปากน้ำตอนที่สอนธรรมกายให้แขกอินเดียเห็นในวันเดียว ลูกก็เลยขอให้คุณยายแม่ชีถนอมท่านสอนแบบนั้นบ้าง คุณยายตอบว่าได้สิ เอางี้กันแล้วกัน ถ้ายายยังไม่บอกให้เลิกนั่งแล้วก็ ห้ามลืมตาหรือขยับตัวนะ มันมีกฎเกณฑ์อยู่ คุณยายให้ลูกนั่งสมาธิประจันหน้ากับท่านเลย หันหน้าก็หากัน ลูกก็สู้ สู้เป็นไม่สู้ตาย ภาวนาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆนานเท่าใดจำไม่ได้ รู้แต่ว่านานมากเป็นชั่วโมง ไอ้ปวดเมื่อยก็ยังพอทน แต่กลับเกิดอาการครั่นเนื้อครั่นตัวเหงื่อไหลเป็นทาง เวียนศีรษะเหมือนถ่ายท้องและอาเจียน แต่ด้วยความอยากได้ แม้สุดทนก็ขอทนให้ถึงที่สุด นั่งต่อไปเรื่อยๆ ในสุดก็หงายหลังล้มตึงไปเลย แม่ชีถนอมก็บอกว่าแพ้ไอ้ดำไปแล้ว ปีพุทธศักราช 2526 พี่สาวเพื่อน แนะนำให้ รู้จักวัดพระธรรมกาย จากนั้นลูกก็มาวัดทุกอาทิตย์ ลูกนำมาอยู่ธุดงค์เป็นประจำ ประทับใจพี่เลี้ยงรุ่นก่อนๆ โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมบนดอยสุเทพปุย ที่หลวงพ่อเป็นผู้นำนั่งสมาธิ และถามประสบการณ์เองเกือบทุกวัน ก่อนกลับหลวงพ่อจะไปส่งขึ้นรถทัวร์ ภาพเหล่านั้นช่างเป็นภาพประทับจิตไม่รู้ลืม จากนั้นลูกก็ทวีบทบาท จากครูผู้ใฝ่ธรรม เป็นครูผู้ขยายธรรม จากมุ่งสู่เส้นทางสีขาว เป็นมุ่งเชื่อมต่อเครือข่ายสีขาวสู่ใจคน ครั้งหนึ่งสมัยที่พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวมีพระชนมายุครบ60 พรรษา หลวงพ่อก็ให้บุญจัดธุดงค์ทุกจังหวัด ทำกันมาแล้วนะ บุญอยู่ตรงหน้าลูกจะรอช้าอยู่ใหญ่ จัดธุดงค์ไปหลายอำเภอ มีผู้มาธุดงค์เกือบ400 คน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมาเป็นประธานเปิดงานทุกอำเภอที่ลูกจัด หลังจากนั้นไอเดียก็แตกเป็นสาย ลูกก็คิดชักนำกลุ่มวัยรุ่นเข้าวัดบวชธรรมทายาท จึงขอโอนการสอนจากประถมไปสอนกรมอาชีวะ คำสั่งออกมาให้ไปอยู่จังหวัดเลย ซึ่งขณะนั้นยังไร้เปลว เทียนให้แสง ไร้ผู้นำบุญให้ทาง แก่ผู้หลงทาง ลูกใช้โอกาสนี้สร้างผู้นำบุญใหม่ และก็พานักศึกษาไปปฏิบัติธรรมที่ศูนย์ของวัดที่ภูเรือ ขณะอยู่จังหวัดเลยบุญก็ยิ่งติดตามคุ้มครองลูกเสมอ ครั้งหนึ่งเห็นพวกครูทั้งหลายกำลังเล่นไพ่ กันที่โรงครัว ลูกไม่ชอบ ที่เห็นครูเล่นไพ่ จึงเดินหนีไปยังสวนที่ใกล้ พบบ่อน้ำก็นึกอยากจะเล่นน้ำ เพราะคิดว่าคงตื้นๆ แต่พอกระโจนลงไป น้ำในบ่อนั้นกลับลึกมาก ลึกมากเกินคาด ลูกเองก็ว่ายน้ำไม่เก่ง ก็เลยใช้ดำแทน ดำดิ่งลงไปก้นสระทันที ไม่มีอะไรให้จับยึดได้เลย ลูกก็กำพระมหาสิริราชธาตุที่ห้อยคอไว้ แน่นเลย ใจคิดว่า ลูกยังไม่อยากตาย พร้อมกับโบกมือร้องให้คนช่วย ก่อนจะขาดใจ ทันใดนั้นลูกก็รู้สึกว่า อะไรบางอย่าง ดันตัวลูกขึ้นมา สงสัยนางนาคมารวิกา และลูกก็คว้าชายตลิ่งไว้ได้ และแล้วลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็แผ่วเบา พร้อมกับแรงฮึดสู้ของลูก พอพ่นลมสุดท้ายออกมา ด้วยอาการคอพับคออ่อนแล้วก็สลบไปหลายชั่วโมง จึงรอดตายมาได้ราวปาฏิหาริย์ เมื่อผู้นำบุญเกิดขึ้นที่เลยจังหวัดเลย ไม่ผ่านเลยไปแล้ว ลูกก็ขอย้ายไปสร้างต่อที่จันทบุรี สร้างผู้นำบุญต่อให้ดีมากเลย ย้ายไปครั้งนี้สาหัสนัก เมื่อสิ่งดีๆของวัดถูกบดบังด้วยเมฆหมอกแห่งความไม่เข้าใจ มีผู้นำข่าวโจมตีวัดติดทั่ววิทยาลัย นักศึกษาจะดึงออก ลูกก็บอกว่าไม่ต้อง ความจริงก็คือความจริง เวลาก็จะเป็นเครื่องพิสูจน์ ขณะนั้นลูกเตรียมนำนักศึกษามาร่วมงานฉลองมหาธรรมกายเจดีย์ แต่ผอ.ไม่เซ็นใบขออนุญาต ผู้ปกครองให้ ลูกก็เซ็นเอง <laughs> แทนผอ. <laughs> ผอ.สั่งห้องเอกสารการพิมพ์ไม่ให้พิมพ์ให้ ลูกก็ไปจ้างพิมพ์ข้างนอก อย่างนี้ก็เรียกว่าดื้อดี ดื้อดี ดื้อชวนคนทำความดีผอ.ขึ้นพูดหน้าเสาธง ต่อหน้านักเรียนว่า ไม่อนุญาตให้นำนักศึกษาทุกคนไปวัดพระธรรมกาย ลูกก็ลุกขึ้นชี้แจงกับนักศึกษาทันที ว่า เราจะไม่ไปในนามของวิทยาลัย แต่จะไปในนามของชาวบ้าน โดยจิตสำนึกของการสร้างบารมี ลูกนำนักศึกษามาได้ถึง6คันรถบัสโอ้ยสาธุ แต่ลูกก็กลายเป็นแกะขาว ถูกครูท่านอื่นถากถางต่างๆนานา ด้วยถ้อยคำที่เชื่อดเฉือนสะเทือนใจ แต่ละก้าวย่างในการสร้างบารมีของลูกนั้นต้องอดทนอดกลั้น แต่การถูกเหยียดหยามหยันตอกย้ำทุกวี่ทุกวัน เห็นใจจะซีฮาร์ดเลยเนี่ย ซึ่งทุกครั้งที่มีงานบุญใหญ่ กว่าลูกและนักศึกษาจะกลับถึงวิทยาลัยก็ตี 5แทนที่จะได้พักผ่อนกลับมาต้องมาเจอผู้ปกครองที่มารอต่อว่า ว่าลูกเข้าไปใช้เป็นคนโบกรถ ลูกก็ต้องยิ้มแย้มอดทนอธิบายทุกคนเข้าใจ ลูกคิดว่าการฝ่าฟันอุปสรรคแต่ละครั้งก็เปรียบเสมือน การวางอิฐงามแต่ละก้อนลงบนรากฐานแห่งชีวิตของการสร้างบารมีของเราอุสา ธุ ในส่วนของครอบครัวลูกก็ติดดาวธรรม หวังให้พ่อกับพี่สาวได้ดู แต่คุณพ่อก็ไม่ค่อยเข้าใจแถมยังวิจารณ์ฝันในฝันในทางลบอีก ครั้งหนึ่งคุณพ่อป่วย พี่สาวจึงห้ามตัวลูกมาวัด คืนหนึ่งพ่อกำลังนอนหลับ ลูกนอนเฝ้าอยู่ข้างๆ พี่สาวก็วิ่งมาต่อว่าลูก อะไรกัน นอนอยู่ข้างพ่อ ไม่ได้ยินเสียงพ่อร้องครางเลยเหรอ ปรากฏว่าพ่อหยุดร้องไปเรียบร้อยแล้ว คือขาดใจตายแล้ว พี่สาวก็วิ่งไปตามคนอื่น ลูกคิดว่าพ่อยังวนเวียนอยู่แถวนั้นแม้ตายแล้วแต่ในหลักวิชาฝันในฝัน คิดว่าอยู่ตรงนั้นจึงตะโกนบอกว่า พ่อ ไม่ต้องห่วงลูกๆนะ รีบไปดูองค์พระ จารึกชื่อพ่อบนยอดโดมธรรมกายเจดีย์ แล้วก็อย่าลืมเวียนประทักษิณ3 รอบ แล้วขึ้นวิมานไปเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าไปไหนกัน คุณพ่อเสียเมื่ออายุได้87 ปี ส่วนคุณแม่ของลูกได้ป่วยเป็นความดันเสียชีวิตที่โรงพยาบาล อายุได้71 ปี พี่ชายลูกมีอาชีพเป็นตำรวจ ชอบที่สุดคือดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ แต่มาได้ป่วยเป็นโรคเชื้อราขึ้นสมอง โอ้น่ากลัวนะราขึ้นสมองนี่ ป่วยอยู่ประมาณ1 อาทิตย์ก็เสียชีวิตเมื่ออายุได้47 ปี โอ้ราขึ้นสมองเนี่ยอาทิตย์เดียวตายเลยนะ คำถาม คนร่างใหญ่ที่ชะโงกหน้าเข้ามาในมุ้งลูก ครั้งที่ลูกนอนในป่าช้าเป็นใครคะ อะไรจะไปรู้ได้ยังไง แล้วเขามาทำไมคะ แม่ชีที่ลูกเห็นนั่งอยู่บนโขดหินกลางน้ำโขงนั้น ลูกเห็นจริงหรือเปล่าคะ แล้วมานั่งทำไม ตอนนอนอยู่หอพักวิทยาลัยครูสวนสุนันทา เตียงของลูกและเตียงของเพื่อนที่นอนด้วยกันลอยจริงหรือไม่ เดี๋ยวคืนนี้ครูก็รู้เลย ผู้หญิงแต่งชุดไทยเนี่ย มาเดินบ่อยๆที่วิทยาลัยมีจริงหรือไม่อย่างไร พวกอดีตมนุษย์ ภูตผีปีศาจเหล่านี้ ทั้งที่มีบุญมากและบุญน้อยมีกิจวัตรกิจกรรมประจำวันอย่างไร ครั้งที่ลูกไปขอให้แม่ชีถนอมสอนสมาธิให้ กรรมใดลูกจึงทรมานมากจึงหงายท้องไปเลย และที่แม่ชีบอกว่าแพ้ไอ้ดำแล้วหมายความว่าอย่างไรคะ บุญใดทำให้ลูกขยายเครือข่ายสีขาวไปได้มากมาย และกรรมใดจึงพบอุปสรรคมากมายเช่นกัน ลูกเกือบจมน้ำตายเป็นเพราะบุพกรรมอะไร และลูกรอดชีวิตมาได้เพราะอานุภาพพระมหาสิริราชธาตุใช่หรือไม่คะ พ่อลูกตายโดยวิบากกรรมใด ทำไมลูกจึงไม่ได้ยินเสียงร้องทั้งๆที่อยู่ใกล้ๆพ่อทำตามหลักวิชาที่ลูกตะโกนบอกไหมคะ ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิใด และการที่คุณพ่อวิจารณ์ฝันให้ฝัน ไปในทางลบจะมีบาปกรรมอย่างไร ลูกจะช่วยท่านแก้ไขได้อย่างไร คุณแม่ตายโดยวิบากกรรมใด ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหน พ่อและแม่ได้รับบุญที่ลูกสร้างองค์พระให้หรือไม่ พี่ชายขณะนี้อยู่ภพภูมิใด ลำบากมากไหม มีบุญใดที่พอจะช่วยเขาให้พ้นทุกข์ ลูกทำกรรมอะไรมาจึงอยู่ในครอบครัวที่ไม่อบอุ่น ไม่ค่อยเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะกับพี่สาวคนที่สอง เขาจะเป็นคนเจ้าอารมณ์โมโหง่าย ลูกมีกรรมอะไรกับพี่คนนี้หรือไม่ ทำไมลูกชวนคนอื่นเข้าวัดได้มากมาย แต่ไม่สามารถชวนพี่น้องเข้าวัดได้เลย ก็น่าคิดนะ ก่อนเข้าวัดทำไมลูกชอบบวชชีพราหมณ์ ชอบเดินธุดงค์ ทั้งที่เป็นผู้หญิง เหตุใดมักพบแต่ความลำบากและเรื่องประหลาดประหลาด เรื่องภูตผีปีศาจ ชาติต่อไปลูกจะได้เกิดเป็นชายได้บวชสมปรารถนาหรือไม่คะ เธอปรารถนาลึกๆในใจอยากเป็นผู้ชาย ลูกเคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาอย่างไร มีหน้าที่อะไร พุทธันดรที่แล้วได้มาสร้างบารมีกี่รอบ เธอถามไปนู่นเลยนะ ชาตินี้ลูกมีบุญพอที่จะเข้าถึงธรรมกายและได้ทำวิชาหรือไม่ ถ้าได้ทำก็ทำได้ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า คนร่างใหญ่ที่ชะโงกหน้าเข้ามาดูในมุ้งครั้งที่นอนป่าช้านั้นก็คือ ภมเทวาสายยักษ์ที่อยู่ตรงนั้น เขามาเยี่ยมดูลูกที่มีดวงบุญสว่างอยู่ในตัว แม่ชีที่ลูกเห็นนั่งอยู่บนโขดหินกลางน้ำโขงนั้น ก็เป็นภูมิเทวาสายวิทยาธร สายปฏิบัติที่ยังไม่ได้มีผลการปฏิบัติธรรมอะไรมากนัก แต่มีความผูกพันในสถานที่แถวนั้น จึงมานั่งบำเพ็ญภาวนาและชมวิวไปตามปกติของท่านจ้า ตอนนอนอยู่ที่วิไลครูสวนสุนันทา เตียงลูกและเตียงของเพื่อนที่นอนด้วยกันนั้น ไม่ได้ลอยจริง แต่เป็นแค่ความรู้สึก ที่ภูมิเทวาที่อยู่แถวนั้น บันดาลให้เห็นไปจ้ะ ผู้หญิงที่แต่งชุดไทยมาเดินบ่อยๆที่วิทยาลัยนั้น มีจริงไหม ก็มีจริงเป็นภูมิเทวาที่อยู่แถวนั้นจ้ะ พูดผีปีศาจนี่คนละอย่างกันนะพูดอย่างผีอย่างปีศาจอย่างนะจ๊ะ ทั้งมีบุญมากหรือน้อยนั้น ก็มีกิจวัตรกิจกรรม แตกต่างกันไปเช่น บางพวกก็ร่อนเล่พเนจร บางพวกก็ไปนั่งชมวิว ดังที่ตัวลูกเห็นกลางน้ำโขง บางพวกก็ไปเป็นบริวารรับใช้หัวหน้าเขต บางพวกก็ใช้ชีวิตคล้ายๆเรื่องเดิมๆในสมัยที่เป็นมนุษย์ บางพวกก็ถูกหัวหน้าเขตใช้ให้ไปเฝ้าสมบัติต่างๆบางพวกก็มีบ้านมีที่อยู่ มีการจีบกัน เกี่ยวพาราสีกัน มีครอบครัว มีลูกมีเต้าคล้ายมนุษย์ เช่นพวกเมืองลับแลเป็นต้นจ้ะ ครั้งที่ตัวลูกไปให้แม่ชีถนอมสอนสมาธิ ลูกทรมานและหงายท้องไปเลยนั้น ก็เพราะ ตัวลูกน่ะไปลุ้นเร่งเพ่งจ้อง ด้วยความอยากได้ธรรมะมากเกินไป จึงทำให้เกิดอาการตึงเครียดแล้วก็น็อกหงายท้องไปเลยจ้ะ ที่แม่ชีบอกว่าแพ้ดำแล้วก็หมายความว่า ท่านก็พยายามแก้ไขให้ตัวลูกสมปรารถนา แต่ทำไม่สำเร็จเพราะพญามารขวางไว้ จึงพูดดังนั้นจ้ะ ลูกขยายเครือข่ายสีขาวไปได้มากมายเพราะ ในอดีตมีบุญชักชวนคนทำความดี โดยการเผยแพร่มากมาย บุญนั้นมาส่งผลให้มีอุปนิสัยอย่างนี้จ้ะที่ชอบทำหน้าที่เป็นผู้นำบุญเนี่ย กัลยาณมิตรแต่ที่มีอุปสรรคมากมายนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของงาน ไม่ได้มีวิบากกรรมอะไร บางคนอินทรีย์แก่มีบารมีมากก็ชวนได้ง่าย บางคนอินทรีย์อ่อนมีบารมีน้อยก็ชวนได้ยากเป็นต้นจ้ะ ลูกเกือบจมน้ำตายเพราะ กรรมในอดีตชาติหนึ่งตอนเป็นผู้ชายในวัยรุ่น กำลังคะนอง ได้จับลูกแมวไปจุ่มน้ำเล่น เพื่อสอนให้มันว่ายน้ำ แต่มันว่ายไม่ได้ ได้สำลักน้ำจนเกือบตาย ที่รอดมาได้ก็เพราะบุญที่ทำมากับหมู่คณะมาช่วยไว้ทัน พ่อของลูกตายแล้วเพราะท่านหมดอายุไข เห็นไหมหมดบุญก็หมดลมเลย ตอนช่วงที่ตัวลูกหลับหมดอายุไขตอนช่วงนั้น ลูกหลับลึกสนิทมาก จึงทำให้ไม่ได้ยินเสียงของท่านทั้งที่ตัวลูกนอนอยู่ใกล้ๆท่านไม่ได้ทำตามหลักวิชาที่ลูกตะโกนบอก ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ได้บุญที่ลูกทำตามหลักวิชาช่วยท่านเอาไว้ไม่ให้ไปอบายจ้ะ การที่ท่านวิจารณ์ฝันในฝันแบบแอนตี้นั้น ถ้ากรรมส่งผลถ้ากรรมส่งผลนะจ๊ะ อย่างน้อยก็จะไปอยู่ยมโลก อย่างน้อยนะจ๊ะ ต้องไปถูกเจ้าหน้าที่ในยมโลก ตบปากบ้าง ตบปากด้วยมือบ้าง ใช้ไม้ตบเอาบ้าง ใช้ของแหลมทิ่มแทงเอาบ้าง แล้วแต่ว่าพูดแบบไหน ถ้าพูดทิ่มแทงก็จะโดนของแหลมแทง ถ้าพูดกระทบกระเทียบก็จะถูกลากลิ้นออกมา ไม่ใช่เอามาเกานะ แล้วก็เอาค้อนเหล็กร้อนทุบลิ้นเป็นต้น แล้วก็จะปิดทางสวรรค์นิพพานจ้ะ เราจะต้องทำบุญอุทิศไปให้ท่านบ่อยๆอีกทั้งตัวท่านเองก็ต้องแก้ไขตัวท่านเองด้วยจ้ะ คุณแม่ตายเพราะหมดอายุไข และด้วยวิบากกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตและปัจจุบัน ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วๆไป ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นจ้ะ พี่ชาย ตายแล้วก็ไปอยู่มหานรกขุมห้า ก่อนไปขุมอื่น เพราะผิดศีลทั้งห้าข้อ ด้วยกรรมดื่มสุราไปขุมห้าก่อนแต่ที่จริงต้องไปอีกหลายขุมกำลังโดนนายนริวาน กรอกน้ำกรดสีดำร้อนแรงอยู่ ทุกข์ทรมานมาก ไม่อาจจะรับบุญได้จ้ะในมหานรกนี่รับบุญไม่ได้นะจ๊ะแต่ในยมโลกนี่รับได้ ให้อุทิศบุญไปให้บ่อยๆบุญก็จะได้ไปคอยอยู่ที่ยมโลก เมื่อท่านพ้นมหานรกมาแล้วมาสู่ยมโลกจึงจะได้รับบุญนี้จ้ะ การผิดศีลจะทำให้ศีลบารมีที่เคยบำเพ็ญมาในอดีตอ่อนกำลังลงจ้ะ ถ้าเริ่มกลับมาตั้งใจรักษาศีลบารมีใหม่ ก็จะทำให้ศีลบารมีกลับไปอยู่ที่เดิม ซึ่งขึ้นอยู่กับผิดมากหรือผิดน้อยบ่อยหรือไม่บ่อยเป็นต้นจ้ะ ตัวลูกเกิดมาในครอบครัวที่ไม่อบอุ่นไม่ค่อยจะเกื้อกูลกัน โดยเฉพาะกับพี่สาวคนที่สองเขาเป็นคนเจ้าอารมณ์โมโหง่ายเพราะ ในอดีต ตัวลูกเนี่ย มักจะทำดีกับคนนอกครอบครัว กับคนอื่นละดีดีนะ แต่กับคนในครอบครัวเนี่ย มักจะเจ้าอารมณ์ ผังนี้ติดตัวมา จึงมาเจอบ้างจ้ะ แต่ก็ไม่ได้มีวิบากกรรมกับพี่สาวคนนี้จ้ะ ก็ให้แก้ไขโดยให้อภัยพี่สาวคนนี้เสีย แล้วพยายามพูดดีๆทำดีๆมีน้ำใจดีตอบแทนไปจ้ะ ที่ลูกชวนคนอื่นได้เข้าวัดมากมายเพราะ บุญที่เคยชวนคนทำความดีมาในอดีตมาส่งผลจ้ะ แต่ที่ไม่อาจชวนพี่น้องให้เข้าวัดได้ก็วิบากกรรมดังกล่าว ที่เจ้าอารมณ์กับคนในครอบครัวนำมาบดบังไว้จ้า ก่อนเข้าวัดพระธรรมกายตัวลูกชอบบวชชีพราหมณ์ ชอบเดินธุดงค์ทั้งที่เป็นผู้หญิงเพราะ ในอดีตสมัยเป็นผู้ชายก็เคยมีบุญบวชมาก่อน อุปนิสัยนี้ก็เลยติดตัวมาจ้า ที่ชอบพบเหตุการณ์ประหลาด พวกภูตผีปีศาจและ ลำบากลำเค็ญเพราะ ในอดีตตัวลูกเนี่ย ชอบอธิษฐานให้เห็นอะไรแปลกๆลึกลับด้วยตาเนื้อ อธิษฐานบ่อยๆเนี่ยมันส่งผลให้สมหวังจ้ะ ชาตินี้ก็สมปรารถนาแล้วเห็นด้วยตาเนื้อเลยภูตผีปีศาจ ชาติต่อไปก็ขึ้นอยู่กับชาตินี้ถ้าลูกตั้งใจประพฤติพรหมจรรย์จนหมดอายุขัย และตั้งใจมั่นว่าจะเป็นผู้ชายในภพชาติต่อไปก็จะสมปรารถนา เพราะหมดวิบากกรรมที่ทำให้เป็นผู้หญิงแล้วจ้า ลูกเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาโดยเมื่อพุทธันดรที่ผ่านมา ได้เป็นทหารของพระราชาองค์ที่ออกบวช ที่มีนิสัยเจ้าชู้ มีน้องหญิงเยอะ วิบากกรรมนี้จึงมาส่งผลให้เป็นผู้หญิง แต่พุทธันดรที่ผ่านมาก็ได้ออกบวชตามพระราชา เมื่อออกบวชแล้วก็ ธุดงค์จาริกออกเผยแผ่ ไปตามหุมเมืองแคว้นต่างๆจนตลอดชีวิต มีผลการปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงดวงใสๆองค์พระใสๆพอประคองเอาตัวรอดกลับดุสิตบุรีได้ ได้ลงมาสร้างบารมีได้ทั้งสองรอบจ้ะ ชาตินี้ตัวลูกถ้าตั้งใจปฏิบัติอย่างจริงจังสม่ำเสมอถูกหลักวิชา ก็จะเข้าถึงพระธรรมกายได้จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ และอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญวิเศษเขตบรมบริษัทจะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.